สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสนธิญาณ ชัดครบจบจริง ทุกวันเสาร์ครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางสนธิญาณ story ทุกช่องทางข่าวคราวของนักโทษเทวดาทักษิณชินวัตรห่างหายไปจากกระแส เพราะ โอ้โห คดีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก้าวไกลขึ้นมากลบ อีกทั้งคปท.ซึ่ง ได้นัดชุมนุมกัน ใน วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ออกไปเคลื่อนไหว ต่างจังหวัดเรียกว่าไปมาแล้วทุกภาคนะครับ การชุมนุมผู้คนก็ยังหนาแน่น และ สาระสำคัญที่ผมจะเรียนกับท่านผู้ชมในวันนี้เนี่ย มีแหล่งข่าวยืนยันมาอย่างแน่นอนว่า วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้ นะครับ ยังไงก็ตามแต่ กรมราชทัณฑ์จะต้องทำการพักโทษ นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณ ให้ได้ออกมา อยู่สบายๆนอกคุกอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ผมจะเรียนเนี่ยนะครับ อย่าลืมว่ามันยังมี คดี ที่ ทักษิณยังจะต้องถูกดำเนินคดีอยู่ นั่นก็คือคดีที่กระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและ ความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งทั้งสองคดีดังกล่าวนี้นะครับ กองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือที่เรียกกันว่า บกปท ได้ยืนยันว่าได้มีการดำเนินคดี กับนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณแล้วไม่ได้พูดปากเปล่าๆนะครับนี่มีเอกสารยืนยัน นะครับจากกรณีที่คุณวิรังรองทัพรังสีถามไป นะครับ บกปทก็ตอบมา ดูกันได้ชัดๆให้เต็มตาครับเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับ ต้องย้อน ไปนิดหนึ่งว่าทักษิณเนี่ยไปกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรที่เกาหลี นะครับ แต่ แม้ทำนอกราชอาณาจักรมันก็ผิดกฎหมายไทย อัยการสูงสุดเนี่ยนะครับ กับพนักงานสอบสวนก็จึงร่วมกัน นะครับ ในการ สอบสวน ว่าได้มีกระทำความผิดจริงหรือไม่ ซึ่ง ข้อสรุปก็คือ ได้มีการทำความผิดจริงและก็ อัยการสูงสุดได้สั่งฟ้องไปแล้วนะครับ แต่ ในทางปฏิบัติทางกฎหมายนั้นเมื่อ นักโทษอยู่ต่างประเทศเนี่ย ก็ไม่สามารถจะดำเนินการอะไรได้ต้องรอให้นักโทษ กลับมาหรืออยู่ในความควบคุม ของทางการไทย ทักษิณก็กลับมา และก็อยู่ภายใต้การควบคุมของกรมราชทัณฑ์ เพราะทักษิณเป็นนักโทษชายเด็ดขาดแล้ว หลังจากที่ นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณ อยู่ในการควบคุมของกรมราชทัณฑ์แล้วเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของบกปทกับ สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยก็จะต้อง ดำเนินการ ไม่ดำเนินการไม่ได้ นะครับ จะโดนมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับก็ได้สอบสวนกันนะครับเตรียมการนะครับ เพื่อที่จะไปอายัดตัวและทำการสอบปากคำ นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณ แต่ปรากฏว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครปฏิเสธครับข้ออ้างก็เหมือนที่เรารู้ๆกันแหละครับว่าผู้ต้องหามีอาการป่วย พักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตำรวจ นะ จึงไม่อยากให้ไปกวน ผู้ต้องหาแม่ ท่านผู้ชมครับ ฟังดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับ ทั้ง ตำรวจและอัยการต่างก็ต้องรอ ว่าเมื่อไหร่กรมราชทัณฑ์ และเรือนจำพิเศษ กรุงเทพมหานคร จะให้ความร่วมมือเข้าไปสอบทักษิณ ทีหนึ่ง ซึ่งตอบได้เลยว่าไม่มีทาง นะครับไม่มีทางที่จะได้เข้าไปสอบ เพราะถ้าเข้าไป ก็จะเห็นและรู้ความจริงว่าทักษิณป่วยหรือไม่ป่วยไอ้นี่แหละครับเป็นสาระสำคัญทีนี้ล่าสุดเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาปรากฏว่า สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยนะครับ ได้มีหนังสือตอบกลับมาที่คุณวิรังรองทัพรังสี ว่าการดำเนินการ จะเข้าไปสอบสวน ปากคำนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณนั้น ยังไม่รับ การประสานงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร แต่ย้ำนะครับในหนังสือฉบับเดียวกันนี้ ยืนยันว่าอัยการสูงสุดได้สั่งฟ้องเรื่องนี้แล้วคดีนี้แล้วในวันที่สิบเก้ากันยายน สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเก้า
นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าณวันใดที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้รับอนุญาตจากกรมราชทัณฑ์ ให้กลับไปอยู่บ้านได้หรือเขารับโทษในคดีที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยจนครบแล้วครบกำหนดแล้ว วันนั้นที่เขาก้าวขาออกไปจาก เรือนจำหรือจากโรงพยาบาลก็ตาม นั่นหมายความว่าสุขภาพร่างกายเขาก็น่าจะดีขึ้นแล้วถึงได้กลับบ้านได้ใช่ไหมคะไม่ต้องอยู่โรงพยาบาล เขาก็น่าจะสามารถที่จะมีสติสัมปชัญญะในการที่จะรับทราบข้อกล่าวหาได้การรับทราบข้อกล่าวหา ที่การที่ตำรวจจะไปแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยก็ถามง่ายๆเลย ว่าคุณ มีเรื่องนี้เป็นคดีนี้คุณจะรับหรือคุณจะปฏิเสธ คนทั่วไปถ้าไม่ถึงกับสายสายยางแล้วพูดไม่ได้หรือเจาะคอมันก็ควรจะ ตอบได้ถูกไหมคะอืมนะ เพราะฉะนั้นณวันใดที่ เขาจะต้องกลับบ้าน ตอนนี้ราชทัณฑ์จะต้องทำ หนังสือประสานแจ้งล่วงหน้าให้อัยการและตำรวจทราบว่าอ่ะเขาจะกลับบ้านแล้วนะ เชิญมารับตัวไปดำเนินการต่ออีกคดีหนึ่ง นั่นน่ะคือการอายัดตัวเคยเห็นไหมคะเวลาที่มีผู้ต้องหา เอ่อจะกลับบ้านได้ออกจากออกจากคุกแล้วก็มีรถตำรวจมารับไปอีกต่ออีกคดีหนึ่งนั่นน่ะแบบเดียวกันเลยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรณวันนั้น ที่จะได้กลับบ้าน กรมราชทัณฑ์ถ้าไม่แจ้งตำรวจหรือไม่แจ้งอัยการกรมราชทัณฑ์ก็ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะคะ แต่ถ้าหากกรมราชทัณฑ์แจ้งไปที่ตำรวจและอัยการสูงสุดแต่อัยการไม่มา ดำเนินการตำรวจไม่มารับตัวไป แจ้งข้อกล่าวหาสอบสวนอัยการไม่นำตัวส่งศาล ทั้งอัยการตำรวจ ก็ โดนหนึ่งห้าเจ็ดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงอยากให้ทราบโดยทั่วกันว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยังมีคดีอยู่และเป็นคดีสำคัญมากด้วย แล้วสิ่งที่ดิฉันหวังว่าจะเกิดขึ้นก็คือทั้งราชทัณฑ์ตำรวจและอัยการสูงสุดจะดำเนินการตามกฎหมาย โดยเร็วที่สุด ที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งเทียนพูดนะ ที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดเนี่ยข้อมูลมาจากไหน มาจากที่ดิฉันได้ทำหนังสือขอข้อมูลไปยังตำรวจและอัยการสูงสุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และตำรวจบกปอทได้ตอบจดหมายดิฉันมาแล้ววันที่ สิบแปด ตุลาคม ตามที่ดิฉันได้พูดไปสักครู่นี้ก็เป็นข้อมูลที่ได้จากตำรวจนะคะนี่คือจดหมายอาจจะกลับมองไม่เห็น ส่วนอัยการสูงสุดไม่ได้ตอบมา จนกระทั่งเดือนธันวาคมดิฉันได้สอบถามไปอีกรอบหนึ่ง ก็ได้ตอบมาแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ที่ผ่านมา อัยการสูงสุดได้มีหนังสือ ประทับตาครุฑข้างในมาเลย เดี๋ยวดิฉันจะโพสต์ไว้ใน Facebook นะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็มีหลักฐานมีที่มาที่ไปทุกอย่าง ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันติดตามเรื่องนี้ แล้วก็ทำใจให้สบายๆว่า เราต้องมีความเชื่อมั่น ในกระบวนการยุติธรรม ขอบคุณค่ะ
ก็บอกได้คำเดียวว่าทักษิณ โดน แน่ๆ ทีนี้ ตอนที่โดนแน่ๆเนี่ยนะครับ หลังจากการยัดตัวก็ต้องพาไปศาล เพื่อที่จะดำเนินการ ถามศาลว่าจะประกันตัวหรือไม่แน่นอนครับ ได้ประกันแน่นอนไม่ใช่ผมไปตอบแทนศาลนะครับเพราะถือว่า นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรมีชื่อเสียงเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีจะไม่มีการหลบหนีอย่างแน่นอนก็ต้องได้รับการประกัน แต่ในวันนั้นเนี่ยครับคิดดูนะครับภาพของทักษิณจะปรากฏต่อสาธารณชน และจะเห็นแหละครับว่าอ้าว ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจมาหกเดือน แหมเจ็บจะเป็นจะตายใครเข้าเยี่ยมไม่ได้เอ๊ะออกมาปั๊บไปศาลทำไมสดใส หรือว่าจะไปแบบนอนเตียงยังจะเป็นจะตายเหมือนเดิมเราก็จะได้เห็นความจริง กันในวันนั้นนะครับ สำหรับใครที่ทนไม่ไหวนะครับการกระทำ ของนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณของกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะครับ ผมก็ เรียนแบบนี้ไปให้กำลังใจปอทเขา นะ ไปช่วยกันให้สังคมนี้รู้ว่า มีคนทนไม่ได้ กับความยิ่งใหญ่ ของนักโทษชายเทวดาที่ชื่อทักษิณ ชินวัตรและ พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลชุดนี้